ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกกันนะครับ เพื่อนๆวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็อกหักจาก เลขรัฐบาลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเล่นหวยนะครับ ก็เหมือนกับ ทำข้อสอบแล้วครับเพื่อนๆตอนทำโคตรมั่นใจเลยนะครับ แต่พอข้อสอบออกเท่านั้นแหละนะครับ เพื่อนๆหงายท้อง ก็ซื้อหาเล่นกันแต่พอสนุกนะครับเพื่อนๆจะรวยนะครับ แค่ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวนะครับ100 บาท ก็รวย 6 ล้านแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าไปซื้อเยอะนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ จากการอกหักมาเมื่อวานนะครับ ก็มาหาของอร่อยๆ รสชาติในวันวานนะครับ แล้วก็ราคาเบาๆนะครับ วันนี้นะครับก็งบ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับก็มากันที่หน้าโรงเรียนวัดบางอ้อยช้างนะครับ ของกินอร่อยในวัยเด็กนะครับ เพื่อนๆราคาเบาๆนะครับ
ข้าวกล่อง20 บาทนะครับ
ก็สำหรับกล่องนี้นะครับ
เป็นข้าวไก่ทอด
20 บาทเท่านั้นเองข้าวไก่ทอด ของโปรดของเด็กๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว
ทีเด็ดคืออันนี้เลย
ไส้กรอกกรอบนะครับ
ไส้กรอก
ถุงหนึ่งก็ 10 บาทนะครับเพื่อนๆ
บางๆทอดกรอบๆอันนี้ถุงละ10 บาทครับ ไส้กรอกอันนี้ก็ไม้ละ10 บาท หมูย่างไม้ละ10 บาทข้าวเหนียว5 บาท ช่วงอร่อยหน้าโรงเรียนแย่งเด็กแดก แจ่ม กรอบอร่อยโดนใจ ข้าวเหนียวเม็ดสวยๆเลย หอม
มาชิมกันก่อนอย่างแรกเลยนะครับ ของโปรดของผมเลยนะครับเพื่อนๆเป็นหมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งสูตรเด็ดนะครับเพื่อนๆแต่ลักษณะไม้แบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นหมูปิ้งโรงงานแน่นอนนะครับ คือซื้อสำเร็จรูปมานะครับ แต่มันมีขั้นตอนวิถีถันนะครับ ในการทำของตรงนี้นะครับ คือเขาใช้เตาถ่านนะครับ เตาถ่านมันก็จะทำให้ตัวหมูย่างนะครับ มีความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆระอุร้อน อร่อยเด็ดนะครับเพื่อนๆ
ก็ของอร่อยหน้าโรงเรียนนะครับในงบ100มีทอน5 บาทนะครับ หมูปิ้งไม้ละ10 บาท 4 ไม้ 40 ไก่ข้าวไก่ทอด 20 บาทเป็น 60 ไส้กรอก 2 อันเป็น 80 ไส้กรอกกรอบนะครับอีก 10 บาทเป็น 90 นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียว 5 บาทเป็น 95 บาท ทอน 5 บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โห อิ่มอร่อยแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกล่องนี้กันครับเพื่อนๆ ข้าวไก่ทอดเป็นข้าวสวยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม ไก่ทอด
แน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ 20 บาท ไก่เน้นๆ เดี๋ยวมาชิมไก่เพียวๆกันก่อน ไก่เพียวๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แย่งเด็กแดกวันนี้ 100 บาท จะอิ่มได้สักแค่ไหนกัน ไก่ทอดนุ่ม หอมทั้งเครื่องเทศนะครับ จะมีตัวสามเกลอ พริกไทยดำ กระเทียม รากผักชี หอมๆเลยครับเพื่อนๆ ไก่นุ่มนะครับ เครื่องเทศแน่น กลิ่น หอมเลยนะครับ ตัวซอส หมักได้นุ่มมากๆ ข้าวสวยๆเลยครับ ข้าวหอม ข้าวหอม เด็กที่นี่ได้ทานของดีๆนะครับ ยายแกใส่ใจในการทำมากเลยฮะ รสชาติดีครับ ราคาน่ารักเลยครับเพื่อนๆ 20 บาท แจ่ม คำใหญ่ๆเลยนะครับคำนี้ ข้าวดีด้วยครับ ข้าวหอม ไก่เนื้อนุ่ม ชำอร่อยนี่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับสำหรับผมเนี่ย
ไก่รสชาติชัดเจนมาก ไก่ทอดขนาดแท้เลยนะครับ ใส่แน่นๆเต็มกล่องแบบนี้เลย20 บาทเท่านั้นเอง วันนี้แย่งเด็กแดกแล้ว หนึ่งมื้อ หลังจากอกหักจากหวยเมื่อวานนะครับเพื่อนๆ เอาเรื่อง กินแล้วคิดถึงตอนเด็กๆเลยนะครับ รสชาติ ยายทำให้กินนะครับ อร่อยครับเพื่อนๆเค็มๆมันๆ หอมตัว สามเกลอ พริกไทยเบาๆนะครับสำหรับให้เด็กทานนะครับเพื่อนๆ แจ่มครับ คิดถึงวัยเด็ก กินอาหารดีๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ข้าวหอมอร่อยมากๆไก่นุ่ม กินไปแบบต่อเนื่องเลย ลองราดน้ำจิ้มมันดูบ้างนะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มน่ากินเลยทีเดียวเชียว ซอสมะขามแน่นอนรส ดูจากลักษณะแล้ว ก็เป็นซอสมะขามนะครับรสชาติ ก็สำหรับเด็กกินนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆติดเผ็ดของพริกป่นนิดนึง ไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเผ็ดว่างั้นเถอะ หวานๆเปรี้ยวๆ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทานช้อนแบบนี้นะครับ หั่นอะไรก็ไม่ได้นะครับแต่หั่นปากเข้าอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆคมจริงๆกับปากเนี่ย จัดไป ตามกันไป original ดีกว่านะครับเพื่อนๆไม่ราดน้ำจิ้มดีกว่าเด็ด รสชาติ กับรสชาติในวัยเด็กเลยนะครับเพื่อนๆ20 บาทอร่อยคุ้มค่า ดูจากคนขายก็น่าจะขายมาไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีแน่นอน คุณยายแกขยันมากๆ มาที่ไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกของร้านสะดวกซื้อเปิด 24 ชั่วโมงก็สู้ไม่ได้ครับ <laughs> เนื้อแน่นรสอร่อย เป็นไส้กรอกชีสไก่นะครับ จัมโบ้10 บาทเท่านั้น ของกินวัยเด็กนะครับ แค่กินแค่นี้ก็สุขแล้วกินแล้วก็ไปวิ่ง อกหัก จากเบอร์เลข เหลือ100มีทอน5 บาทนะครับเพื่อนๆ หวยนะครับมันก็เหมือนทำข้อสอบนะครับเพื่อนๆตอนทำโคตรมั่นใจนะครับ แต่พอข้อสอบออกเท่านั้นแหละ แม่งผิดไป 90% ซื้อแต่พอสนุกนะครับเพื่อนๆ โชคนะครับซื้อ80 บาทก็รวย6 ล้านได้ อย่าไปทุ่มอย่าไปเทกับมันเยอะนะครับเพื่อนๆ เจ็บ ซื้อน้อยอกหักก็ไม่เจ็บ ซื้อเยอะเวลาอกหักแล้วมันเจ็บช้ำใจ ตังค์ไม่มีอะทำคลิปแล้วเหลือ100 บาท มาแย่งเด็กกินเอ้ยได้หนึ่งคลิปไว้เพื่อนๆเลย ทีเด็ดเลยนะ ของก็ดี สดใหม่แจ่ม100 บาทมีทอนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเหลือ5 บาทไปหาซื้อน้ำได้เลยเนี่ย ทุกทีจะมีนะตอนเย็นนะครับ จะมีชาไข่มุก5 บาท เช้าไม่มีมีแต่ตอนเย็นต้องรอตอนเย็นนะ <laughs> แต่อร่อยครับเพื่อนๆ คุ้มค่าราคา กรอบเด็ด หมูปิ้งก็ย่างได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ไหม้เลย หอมอร่อยนุ่ม ทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ แย่งเด็กกินก็ดีอย่างนี้นี่เอง ย่างได้สวยมากๆ หมูปิ้งหนาๆเลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ ผมชอบหมูปิ้งแบบ original มากกว่า คือเป็นเนื้อหมูนะครับ หมักด้วยเครื่องเทศ อันนี้มันเป็นแบบหมูโรงงานนะครับเพื่อนๆ สำเร็จรูป สั่งมาไม่ต้องหมักเองนะครับ มันก็สะดวกกับร้านเขาขายเนอะ จะมานั่งหมักนั่งเสียบไม้มันก็ลำบากนะครับ อันนี้เขาเสียบไม้มาให้เรียบร้อยมาถึงก็ย่างอย่างเดียว กำไรก็ไม่ห่างกันเยอะแยะ รสชาติเขาก็ดีไม่ขี้เหร่ ได้กำไรพอๆกันนะครับเพื่อนๆ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับสำหรับความอร่อยหน้าโรงเรียนวัดบางอ้อช้างในวันนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะหวนคิดคำนึงถึงตอนที่เพื่อนๆยังคงเป็นเด็กนะครับ และไว้พบเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ